ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่พ่อบุตรรถบ้านนั้นเพื่อนก็พามาดูรถ เข้าใหม่บ้างราคาถูกๆถูกสุดเท่าไหร่นะน้องบอม
สี่หมื่นเก้า
สี่หมื่นเก้าไปดูคันถูกสุดก่อน จะได้ดูไปเรื่อยๆนะเพื่อน ไหนๆเรามาละ เอา
สีแดงเลยครับ
สีแดงเฮ้ยคันนี้ยังอยู่
สี่หมื่นเก้าเลยครับ
สี่หมื่นเก้าถ้าคนไม่ซีเรียสอะไรก็คือถูกกว่ามอเตอร์ไซค์เวฟอะ
เกียร์ออโต้เลย
เกียร์ออโต้ด้วยคือไปอย่างนี้เลย ถ้าโตโยต้านี่โดนไปแล้วนะแต่ช่างอาจจะซ่อมไม่ถึงนะฮุนไดบ้านเรานะ
ใช่
แต่ก็คือพื้นฐานไม่เป็นไรหรอกถ้ามันเสียนะ
แอร์เย็นติดฟิล์ม
สี่หมื่นเก้าเงินสดน้องบอมลดได้เท่าไหร่
ลดได้ครับคุยหน้าเบนซ์เลยครับ
อ่ะมาคุยกันมีค่านำพามาอาจจะสองพันสามพันน่ะลดได้อยู่แล้วล่ะสี่หมื่นเก้าเพื่อนๆคันนี้เท่าไหร่
หกหมื่นเก้าครับ
คันนี้หกหมื่นเก้าแพงกว่า
ปีสองพันสิบสอง
ปีสองพันสิบสอง หกหมื่นเก้าออโต้เหมือนกันเป็นสองระบบก็คือได้ทั้ง
เกียร์ออโต้
ซี เอ็น จี แล้วก็แก๊สเลย
ซี เอ็น จี หลักโรงงานเลย
ซี เอ็น จี โรงงานเลยคือประหยัดด้วยไม่ต้องอ่าเบนซินได้ด้วยแล้ว ซี เอ็น จี ด้วยคือน้ำมันสี่สิบกว่าบาทแล้วไม่ต้องสนใจ ซี เอ็น จี เลย ส่วนคันนี้หล่อมาก
คันนี้มาสด้าสาม
Mazda สาม
ขายเราๆเลยเก้าหมื่นเก้า
เก้าหมื่นเก้า <laughs> ราคา พี ซี เอ็กซ์ ขายไปได้ไงเนี่ย
เกียร์ออโต้
อ่ะเกียร์ออโต้ด้วยนะเพื่อนๆนี่นี่นี่
ได้เบาะหนัง
เก้าหมื่นเก้าโอ้โห แต่ว่าสองคันนี้ติดจองไปแล้วนะเพื่อนๆคันนี้ไปแล้วไม่บอกราคาอ่าคันนี้ไปแล้วไม่บอกราคารับรองว่าถูกแน่นอนเพราะว่าผมเห็นในในเขาโพสต์ลงใน
คันนี้
Facebook แล้วเนาะ อ่ะเดี๋ยวคันนี้หน่อย ไอ้เทาแลมโบเป็นไงบ้างเทาแลมโบ
สิบสองเก้าครับ
สิบสองเก้าได้เทาแลมโบคันนี้นะ ส่วน Vios ตัว
ตัดไฟแนนซ์ได้หมด
G เป็นไงบ้าง Vios ตัว G คันนี้เท่าไหร่
อันนี้สองสามเก้าครับ
สองสามเก้ารถประมาณสิบสอง ใช่ไหม
ใช่
ประมาณปีสิบสองได้
ตอนเป็นตัวท็อป
ตัวท็อปสุดอันนี้น้ำเงินเลยน้ำเงินเท่าไหร่
อันนี้อันนี้ก็ติดบัตร
อันนี้มาจำแล้วคันไหนนี่อันนี้สะสม
คันแดงครับคันแดง
อ่ะคันแดง เฮ้ยคันแดงก็สวยเป็น Ford Ranger ล้อแม็ก
คันแดงเก้าหมื่นเก้าครับ
ล้อแม็กอย่างนี้เลยเก้าหมื่นเก้า สี่ประตูด้วยเล่มเล่มนี่ราคาอันนี้คือโยนเล่ม
ครับตัดไฟแนนซ์ฟรีดาวเลยคันนี้
จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวเก้าหมื่นเก้านี่คือโยนเล่มไปเลย
ใช่
ถ้าสดลดได้นะ ไฟแนนซ์ก็คือเก้าหมื่นเก้าฟรีดาวได้เลย
ฟรีดาวติดเครดิตก็ออกได้
โอ้โหเดี๋ยวนี้รถนั่นถูกแบบ ถูกมากอ่ะ อ่ะไปดูข้างหน้าหน่อย ข้างหน้าก็มีกระบะที่ขายหมดเลย ตรงนี้ก็ขาย
ใช่ครับขายทุกคันเลย
ส่วนด้านนี้เข้าใหม่อยู่ก็คือให้เขาปั้นล้างก่อนนะ
นี่กำลังล้าง
เออเข้าใหม่ข้ามไปก่อนข้ามไปก่อน เนี่ยอันนี้ล้างแล้วฟอร์ดหัวเดี่ยวเป็นไงบ้างครับน้องบอม
ฟอร์ดนี้ปีสองพันสิบเจ็ดเลยครับ
ปีสิบเจ็ดสดๆร้อนๆราคาเปิดอยู่ที่
อันนี้ สองสองห้าเก้าครับ
สองห้าเก้าไปทรงนี้เลย สองห้าเก้าโหประตูฟอร์ดชอบมาก
สองพันสิบเจ็ด
หนักมาก อ๋อแต่เป็นกระจกมือหมุนมันก็เลยได้ราคานี้นะ แล้วก็พวงมาลัย power แล้วก็วิทยุซีดีเกียร์ธรรมดาหก speed โอ้ใช้ได้ยาวๆนะ
ถ้ามาคันนี้
คันนี้
ลดได้ครับ
คันนี้อันนี้เป็นไงบ้าง อ่านิกสัน
นี้สิบเอ็ดเก้า
นิกสันอะไรเนี่ยฟอนเทีย
ฟอนเทียครับสี่
รถปีเท่าไหร่คันนี้
อันนี้ครับ
คันนี้รถปี
ปีสองพันสาม
สองพันสามราคาเปิดอยู่ที่
หนึ่งหนึ่งเก้า
เท่าไหร่นะ
หนึ่งหนึ่งเก้า
หนึ่งหนึ่งเก้าก็คือไม่ข้ามแสนสอง
ใช่
นี่ไปทรงนี้เลยไม่ข้ามแสนสองนะเพื่อน ถือว่าโอเคนะทรงสวยอยู่ แล้วก็ แคปติว่าขายไหม
ยังครับ
ไม่ขายนะรถใช้งานเองดัมเป็นไงบ้างดัม
รถดำครับ
รถดัมเก่า
ใช่ครับหกเก้า
สิบหกเก้าไปทรงนี้เลย ถูกที่สุดในตลาดรถดำแล้วเพราะว่าแหนบได้สามสี่ตันนะ
ใช่ครับมีแหนบแหนบลงเล่มเรียบร้อย
แล้วก็มันทุกได้ ลงเล่มเรียบร้อยคันนี้
อันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เหมือนกันครับ
เข้ามาใหม่ก็คือราคายังไม่เปิด
ใช่ครับยังไม่เปิดครับ
ขอขอปั้นนิดนึง นอกนั้นก็คือด้านหน้าเนี่ยคือขายหมดอันนี้น้องบอมเขากำลังจะไปข้างนอกไปไหนนะ
ใช่ครับ นี่วีโก้เอาไปเลยสองคันวีโก้เจ็ดเก้า
วีโก้ คันแรกเท่าไหร่คันนี้
เข้ากันเลยครับสองคัน
สิบเจ็ดเก้า
ใช่ครับ
โอ้โห
จัดไปเลย
ราคาลงแบบ นี่ยังไม่ราคาไม่รวมส่วนลดเงินในการซื้อเงินสดนะเพื่อนแล้วก็ได้อย่างนี้เลยได้ล้อใหม่ด้วยนะอ่ะเนี่ยสภาพ ล้อเนี่ยล้อเป็นของเลโว รีโวใช่ไหมอ่ะแต่คันนี้วีโก้ ล้อใหม่เลยนี่ล้อใหม่ยางใหม่
จบไฟฟ้า
อืมกระจกไฟฟ้าเครื่องดีเซล สองพันห้าร้อย ซีซี ใช่ไหม
อันนี้สามพันนะสองพันห้าครับ
โอ้โหสามพันด้วย
มีให้เลือกเลย
มีให้เลือกเลยแต่ราคาเท่ากันรถปีรถล่ะ
พันสามพัน
ปี
ปีสองพันหกครับ
เท่ากันไหม
เท่ากัน
ปีก็เท่ากัน คันนี้ได้ไฟท้ายสวยกว่า ไฟท้ายแชมป์
อันนี้จะเป็นตัว ตัว E อันนี้จะเป็นตัวท็อป
แต่ ตัวท็อปตัว G ได้ไฟท้ายรุ่นเก่าอยู่ก็แล้วแต่ชอบละสี แต่เพราะถ้าส่วนตัวพี่ชอบสีนั้นนะดูสว่าง
เห็นไหมมันจะได้ตัวท็อป
อืมก็คือก่อนส่งมอบเราก็ล้างให้ทีแล้วเนาะถ้าเรามีที่ล้างแล้วก็น้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้ไหม
ใช่ครับ เปลี่ยนให้ครับ
เปลี่ยนให้ด้วยแล้วรับประกันเครื่องเกียร์เป็นไงบ้างครับ
ก็รับประกัน สามเดือน
เบื้องต้นให้สามเดือน ระยะทางไม่จำกัด อ่าก็ถือว่าโอเคนะ เป็นพื้นฐานทั่วไปนะเพื่อนๆนี่เห็นไหมพวงมาลัย power เกียร์ธรรมดาห้า speed นะมีเครื่องเล่น ซีดีให้ด้วยหนึ่งแผ่นเบาะสวยภายในสวย อืมคันนี้โอเคอยู่ ชอบความใหม่
บ้าง
คันนี้สวยคันนี้สวย ได้กระบะแบบว่าใช้งานแล้วอะ หนึ่งแปดเก้าเท่านั้นเอง ใช่ไหม
หนึ่งเจ็ดเก้า
หนึ่งเจ็ดเก้าด้วยไม่ใช่หนึ่งแปดเก้าด้วยนะเพื่อนๆหนึ่งเจ็ดเก้า ได้ล้อเดิม
ภาษีต่อถึงหกเจ็ดเลย
ภาษีให้ด้วยหกเจ็ดก็คือขับเติมน้ำมันขับอย่างเดียว สีเสือก็สวยอยู่ แล้วก็ได้พื้นปูกระบะ มีอะไรอีกอะเฮ้ยตรงนี้มันแปลกๆนิดนึงไม่อะไรทำได้ แต่งเลยใส่หน้าแต่งเลยหล่อๆอืม พื้นลูกกระบะเดิมมีให้ แคปมันเปิดไม่ได้นะแค่นั้นเองนอกนั้นดีหมด ทุกทีเนี่ยเปิดมาเนี่ยจะต้องเจอหุ้มหนังนะแต่คราวนี้นะน้องบอมบอกมันมีหุ้มหนังแล้วนะซักเบาะแล้ว
ใช่ครับ มันสวยไม่
เออมันธรรมดาดีนะเดี๋ยวไปดูใจอีกสองอีกสองคันจะมีหุ้มหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูไปดูกระจกไฟฟ้าเรียบร้อย
เดิม
พวงมาลัย power แล้วก็เกียร์ธรรมดาห้า speed จอมีให้ ผ้าหนังโครงหลังคาโอเคเลยสวย อืมผ่านเลย โอ้โหแสนเจ็ดอะ ราคาถูกมาก
ๆมีหัวเดียว
อันนี้เป็นหัวเดี่ยวแล้วเรียบร้อย เครื่องเท่าไหร่ สองจุดห้า
สองพันห้าครับ
เครื่อง สองพันห้าร้อย เหมือนกันนะคันนี้ราคาเปิดอยู่ที่
สิบหกเก้า
สิบหกเก้า ก็ถูกลงมาหน่อยแล้วก็ มีอะไรกันรถปี
สองพันหกครับ
สองพันหก ก็คือได้ทรงนี้เลย มีอะไรแถมบ้างเนี่ยที่เนี่ย หัวเตียงมีให้ อยากได้คอกให้ไหม <laughs> ชอบมาไถเซลล์แล้วเซลล์บอกว่ากำไรก็น้อยอยู่แล้วนะ
คอกสั่งได้ครับ
คอกสั่งได้ ประมาณหมื่นต้นๆแล้วกัน
มีรับทำ
อ่ามีมีรับทำ
สั่งได้
นี่ตัวนี้ ก็เป็นใช้งานอะพวงมาลัย power แล้วก็วิทยุซีดีหนึ่งแผ่นเกียร์ธรรมดาห้า speed กระจกมือหมุนผ้าหลังโครงหลังคาโอเคเลยสวย ก็รถนี่น้อยลงเยอะนะเขาขายไปเยอะมากนะที่จริงรถเขาจะเยอะเต็นท์เนี้ยรถเขาเยอะมาก ส่วนคันสุดท้าย
ไม่มีดี
Tiger ดี โฟร์ ดี รถปีเท่าไหร่คันนี้
ปีสองพันสามครับ
ปีสองพันสามราคาเปิดอยู่ที่
อ่าสิบสองเก้า
สิบสองเก้าโอ้โห
ในเครื่องนี้พอดี
ได้เครื่อง ดี โฟร์ ดี แล้ว แรงประหยัดน้ำมัน แล้วก็ได้ความเดิมใครชอบทรงเดิมๆมาอย่างนี้เลย
นี่แต่งบอก
เออคันนี้เบาะหนังมาแล้วต้องมีเบาะหนัง นี่พื้นลูกบาศก์เดิมมีให้ เอ่อ ภายในกระจกไฟฟ้าด้วย นี่แล้วก็เบาะหนังสีแดงนี่แล้วก็พวงมาลัย power นะเกียร์ธรรมดาห้า speed วิทยุซีดีมีให้นะเพื่อนแล้วก็ไอแอร์เย็นเพลงเพราะ ก็มีประมาณนี้เข้าใหม่แบบเยอะมาก แล้วก็สอบถามได้สอบถามน้องบอมได้นะว่าอยากได้รุ่นไหนสั่งจองได้ ประมาณนี้เข้าใหม่เพียบๆเลยก็เดี๋ยวให้น้องบอมฝากเบอร์โทรหน่อย
ครับ
เบอร์โทร
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เบอร์โทรศูนย์เก้าสาม
ศูนย์ เก้า สาม
สามสองหก
สาม สอง หก
เจ็ดเจ็ดเก้าสอง
เจ็ด เจ็ด เก้า สอง ก็ติดต่อน้องบอมได้ทั้ง ไอ ดี ไลน์ แล้วก็เบอร์โทรเลยแล้วก็ดันทุกเคสจัดไฟแนนซ์ได้นะ
ครับผม เอ่อติดเครดิตก็ออกได้
แม้ แล้วก็ติดแบ็คลิสต์ก็ออกได้ด่าจะดาวนิดหน่อย
ครับดาวเพิ่มนิดนึง
เพราะว่ารถเนี่ยราขายถูกแล้วราคาหลักหมื่นอ่ะเพื่อนๆเนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ยทรงเนี้ยข้างในเนี่ยรถเก๋งเนี้ย หลักหมื่นแบบไม่ข้ามห้าหมื่นก็มีอย่างเงี้ยเพื่อนๆไม่ต้องคิดอะไรมากแล้วเก็บตังค์นิดเดียวซื้อสดดีกว่าไม่งั้นเนี่ยดอกเยอะแน่นอนสำหรับรถมือสองอ่ะเงินสดก็ยังลดได้อีก
ส่วนลดได้
ประมาณนี้นะเพื่อนก็ฝากเต็นท์พ่อบุตรรถบ้านไปด้วยอยู่ตรงเส้น เอาไหนอะเนี่ย
เรื่องเมืองขอนแก่นบ้านดอนดู
ขอนแก่นเส้นอ่าเลี่ยงเมืองเส้นขอนแก่นบ้านดอนดู
ครับ
ก็หาไม่ยากคราวนี้ตรงไปก็อะไรนะเขาเรียกว่าพุทธมณฑลอีสานอ่าเส้นเลี่ยงเมืองพุทธมณฑลอีสาน
พุทธมณฑลอีสาน ถ้านี่ไป ไปกาฬสินธุ์
ทางนี้เลี่ยงเมืองมาจะข้ามสะพานมานะแต่ถ้าเลี้ยวไปก็จะไปกาฬสินธุ์แต่เราต้องข้ามสะพานมานะเพื่อนเลี่ยงเมืองออกมาแต่ถ้าออกมาจากทางเลี่ยงเมืองเส้นที่เป็นฮาร์เลย์เขาเรียกว่าเส้นอะไรตรงเนี้ย เส้น
สีจันทร์
ถนนจันทร์
อ่าสีจันทร์
อ่ะสีจันทร์อ่ะสีจันทร์นะเข้ามาตรงนี้ปุ๊บฮาร์เลย์จะอยู่ตรงนี้ ก็เข้ามาดูได้ประมาณนี้ดันทุกเคสนะ น้องบอมบอก โอเค คลิปนี้ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับนี่